อันนี้เป็นบริเวณของวัดนะคะ จังหวัดระยองนะคะ วัดประดู่นะคะ คนก็หลั่งไหลกันมา ปิดทอง ที่นี่ก็มีให้ปิดทองด้วย ทองนะคะ ตอนนี้เราอยู่วัดประดู่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ สวยงามมาก สถาปัตยกรรม น่าจะอยู่ในช่วงอยุธยานะคะเขาบอก เป็นพระนอนรูปทรงนะคะ เพียว ตะแคงไปทางซ้ายนะคะ ลักษณะพิเศษ ที่นี่ขึ้นเป็นอารามหลวงแล้วนะคะ เป็นพระอารามหลวง เมื่อปี 2533 นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดประดู่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ เป็นพระที่นอนตะแคงซ้ายนะคะ พระวัดนี้เป็นพระนอนตะแคงซ้าย สวยมากนะคะ พระนอนตะแคงซ้ายนะคะ สถาปัตยกรรมก็อยู่ประมาณอยุธยานะคะ อันนี้ขึ้นเป็นอารามหลวงแล้วนะคะ ในปีพ.ศ. 2533 นะคะ พระนอนตะแคงซ้ายค่ะ วัดประดู่จังหวัดระยองค่ะ สวยงามมาก พระนอนตะแคงซ้าย สวยงามมาก ไปที่โบสถ์ ไปที่โบสถ์ ที่นี่เขามีลอดโบสถ์ด้วยนะคะ ลอดพระอุโบสถนะคะ อายุเกิน 100 ปีแล้วนะคะที่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลอดโบสถ์นะคะ เขามีความเชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะเป็นสิริมงคลกับคนที่มานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าทางเข้าทางนู้นนะคะ ทางนี้เป็นทางออก วันนี้เอาบิงบิงมาด้วย บิงบิง เราไปลอดโบสถ์กันนะ เขากำลังลอดกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปลอดโบสถ์กัน เนี่ย เขาลอดโบสถ์กันตรงนี้ เขาลอดโบสถ์กันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป อันนี้โบสถ์นะคะ มาเลย อันนี้ลอดโบสถ์กันนะคะ เขาให้ลอดถึงเก้ารอบนะคะ แต่เราเอาแค่รอบเดียวพอ
พี่ไปรอด พี่ยังอยู่วัดนี่เลย วัดป่าประดู่พี่นะลูกค้าขึ้นรถ11 โมงอ่ะ เดี๋ยวพี่ออกพี่โทรหาได้ไหมเพราะว่าจากนี้ไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ที่นี่คือวัดป่าประดู่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ เขามีรอดพระอุโบสถนะคะ เขาให้รอบถึง3รอบนะคะ
โอเค ได้เลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ เขาบอกให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ แต่เรารอบเดียวพอค่ะ แต่ละคนเหงื่อแตกเลยค่ะ ด้วยวัยนะคะ
เก่งว่ากี่รอบกี่รอบ
แล้วมันต้องก้มด้วยนะคะ ต้องก้มถ้าไม่งั้นหัวเนี่ยจะโดนโบสถ์โดนใต้ฐานโบสถ์นะคะ ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ ให้คนที่มาเนี่ยเกิดมีความสุขมีความเป็นสิริมงคลกับคนที่กลับไปนะคะ วัดป่าประดู่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ ที่นี่จะมีเอกลักษณ์คือมีพระนอนตะแคงซ้ายนะคะ อยู่ในยุคของอยุธยานะคะ น่าจะตอนต้นหรือตอนปลายเนี่ยค่ะ ลักษณะสวยงามมากนอนตะแคงทางด้านซ้ายของเรานะคะ มองตอนเราไปปิดทองเนี่ยสวยงามมาก สถาปัตยกรรมรูปทรงของพระนอนจะเป็นตะแคงซ้ายและรูปทรงเนี้ยท่านจะมีลักษณะเพียวนะคะ
รอบเดียว
สวยสวยงามมาก ข้างล่างนี่ก็จะเป็นฐานโบสถ์มีเสมานะคะ มีเสมาอยู่ใต้ฐานโบสถ์เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับคนที่มานะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็มานะคะ เชิญชวนค่ะ
เนี่ยใจว่าเขียน
ค่ะ จะมีหินแบบเหมือนก้อนใหญ่ๆเป็นหินเหมือนโบราณนะคะ หลายก้อนนะคะ แล้วก็มีเสมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ตั้งใจตั้งใจรอบเดียวพอแล้ว ไม่ตั้งใจสามรอบ
ค่ะ100 ปี เขาบอกว่าอยู่ช่วงของอยุธยานะคะ สวยมากเลยค่ะ คือมันเป็นเหมือนกับเอาสีนะคะ ปั้นเป็นนูน ปูนปั้นนะคะ เป็นปูนปั้นนูนแล้วก็ทาสีนะคะ มีลักษณะเด่นแปลกมากสวยค่ะ แล้วก็บานประตูนะคะ ประตูนี่ก็รูปทรงเหมือนแบบโบราณนะคะ เป็นโบสถ์เล็กๆนะคะที่นี่จะมีประตูหลังของโบสถ์นะคะ นี่ธรณีประตู อันนี้เขาก็เหมือนแบบฝังกระจกนะคะ แบบสมัยก่อนสวยจัง แปลกมาก สาธุค่ะ ขออนุญาต วิ่งลงมาก่อนไหม ลงมาก่อนลูก อันนี้พี่เขาก็มาไหว้พระกันนะคะ วัดป่าประดู่นะคะจังหวัดระยองค่ะ อันนี้เราเข้ามาในโบสถ์เก่านะคะ อุโบสถหลังนี้อายุเกิน100 ปีนะคะ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นโบราณสถานนะคะที่นี่ มีหน้าบันที่สวยที่สุดทางภาคตะวันออกได้ชะลอการเคลื่อนย้ายมาอยู่ในปัจจุบันห่างจากที่เก่าใน26 เมตร 90 เซนนะคะ ในวันที่ 29 พ.ศ. 2546 นะคะ ซึ่งเขาระบุเอาไว้อยู่ตรงนี้นะคะ รายละเอียด เป็นโบสถ์ลักษณะแบบว่าเป็น สี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ อันนี้เราจะให้ดูใกล้ๆข้างหลังจะมีประตูของโบสถ์นะคะ อันนี้เพดานจะไม่มีอะไรนะคะ จะไม่มีแบบไฟนะคะแบบวัดอื่น ซึ่งเป็นวัดที่มีอายุเกิน100 ปีแล้วนะคะ วัดป่าประดู่ค่ะจังหวัดระยองนะคะ เราให้ดูนะคะลักษณะ อันนี้ในโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เก่า100 ปี คนเข้ามาก็จะไปลอดใต้โบสถ์ข้างล่างนะคะ3 รอบ9 รอบ แต่เราเอารอบเดียวพอ อันนี้เป็นบานประตูที่สมัยก่อนนะคะ อันนี้ เป็นไม้ทั้งแผ่นเลย ทั้งต้นเลยน่าจะเป็นทั้งต้น อันนี้เป็นความเก่าแก่ของวัดนะคะ ถ่ายค่ะเมื่อกี้ยุ้ยอ่าน <laughs> ยุ้ยอ่านเลย พาบิงบิงมาไหว้พระด้วยนะคะ ที่วัดประดู่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่นะคะอายุเกิน100 ปีนะคะ วัดนี้สมัยน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายนะคะ สวยงามมากค่ะ เอกลักษณ์คือมีพระนอนตะแคงซ้ายนะคะที่นี่สวยงามมาก ถ้าใครมีโอกาสก็เชิญชวนนะคะ มาทำบุญไหว้พระที่วัดประดู่ค่ะวัดป่าประดู่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกันแล้วนะคะ นี้เป็นทางเข้านะคะ เพื่อจะลอดใต้โบสถ์นะคะ อันนี้ทางเข้าเพื่อไปทะลุทะลุนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ ขึ้นรถ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบของวัดนะคะ วัดใหญ่มากนะคะ วัดใหญ่โตมาก วัดป่าประดู่ พระอารามหลวงจังหวัดระยองนะคะ อำเภอท่าประดู่นะคะอำเภอจังหวัดระยองอำเภอเมืองระยอง วัดป่าประดู่นะคะ พระอารามหลวง ถนนสุขุมวิทตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วกับ อันนี้พระอาจารย์อยู่นี่ พระอาจารย์นะ เราก็เดินถ่าย เธอถ่ายนี่ บ่อน้ำโบราณนะคะ อายุเกิน100 ปี อันนี้ที่เราอยู่คือวัดประดู่นะคะวัดป่าประดู่ จังหวัดระยองนะคะ เป็นพระอารามหลวงนะคะ วัดที่นี้ เป็นพระอารามหลวงแล้วก็จะมีบ่อน้ำโบราณนะคะ คือข้างหน้านี้นะคะซึ่งมีน้ำในบ่อด้วยค่ะ อันนี้คือบ่อน้ำโบราณนะคะ อายุเกิน100 ปีแล้วนะคะ เป็นของวัดนะคะ อยู่กลางวัดเลยค่ะ รถเข้ามาก็ต้องเข้าทางซ้ายขวาของบ่อน้ำค่ะ